คลิปนี้นะครับผมจะมาแกล้งพูดภาษาอังกฤษกับคนแปลกหน้า หนึ่ง วัน จะเป็นวันที่พิเศษมากๆกับการแกล้งภาษาอังกฤษนะฮะ เพราะว่าผมเนี่ยจะปลอมตัวแล้วก็พูดภาษาอังกฤษสำเนียงมาเลเซียครับทุกคน
I also like Japanese, you know, wasabi, wasabi, wasabi so nice, you know, and you know, night uh, up idong, you know.
บอกเลยนะครับว่าสำเนียงนี้เนี่ยแปลกมากๆนะครับ ถ้าใครไม่เคยฟังเนี่ยบอกเลยว่าฟังไม่รู้เรื่องแน่นอนนะฮะ
Habibi,
วันนี้นะครับผมจะไปสุ่มแล้วก็ไปแกล้งน้องๆเพื่อนๆนะคะ ไปดูกันนะครับว่าเขาจะฟังเข้าใจไหม
I'm a YouTuber.
และเขาจะโกรธผมหรือเปล่า เราไปแกล้งด้วยกันเลยครับ
วันนี้นะครับทุกคนผมจะมาแกล้งภาษาอังกฤษกันครับทุกคน มีหลายคนเรียกร้องมานะว่าให้ผมได้แกล้งภาษาอังกฤษกันนะฮะผมจะบอกว่าวันนี้ผมจะมาแกล้งภาษาอังกฤษแต่ว่าแกล้งภาษาอังกฤษแบบธรรมดาธรรมดานะฮะเราแบบเฉยๆกันทุกคนแกล้งมาหลายคลิปแล้วแต่วันนี้นะฮะผมจะมาแกล้งภาษาอังกฤษสำเนียงมาลายูครับทุกคนคือมาลายูนี่คือภาษาที่แบบมาเลเซียสามจังหวัดชายแดนภาคใต้บรูไนอินโดเขาใช้กันนึกออกไหมคือหลายคนอาจจะรู้แหละว่าผมเนี่ยบ้านเกิดนะครับอยู่ที่นราธิวาสบ้านหลักผมเลยนะวันนี้นะฮะเราจะมาแกล้งภาษาอังกฤษกันนะครับทุกคนแต่ว่าที่นี่คงแกล้งไม่ได้ทุกคนที่นี่ไม่มีคนวันนี้นะฮะเราจะคุยผ่านแอป วี บี นะครับทุกคนนี่ เนี่ยผมเข้านี่เห็นไหมทุกคนนี่กระต่ายนะครับเป็นน้องกระต่ายที่กระโดดเข้ามาใส่เรานะครับทุกคนคือคือเขาอะอยากจะให้มีความรู้สึกเหมือนกับว่าความสนุกเนี่ยกระโดดมาใส่เราอะทุกคนออกไหมเจ๋งมากทุกคนน้องกระต่ายน่ารักน่ารักตัวนี้นะครับทุกคนชื่อ บี วี นะครับทุกคนเป็นโลโก้ของแอปนี้เลยนะแอปเนี่ยชื่อว่า วี บี เขาใช้คำสลับกันทุกคนเล่นคำกันอะน่ารักมากทุกคนตอนนี้นะครับทุกคนเขามี วี เจ Category ใหม่นะครับทุกคนชื่อว่า Cat Eng นะครับทุกคน English นะทุกคนคือในใน Cat นี้นะก็จะเป็นกลุ่มที่แบบว่าคนที่เป็น วี เจ ในเนี่ยคือพูดภาษาอังกฤษได้หรือสนทนาเป็นภาษาอังกฤษได้นะครับทุกคนหรืออาจจะมีคนไทยบางคนที่อยู่ต่างประเทศนะครับทุกคนที่พี่ๆคนไทยเขาพูดภาษาอังกฤษกันนะทุกคนใครอยากจะเรียนรู้หรืออยากจะสนุกภาษาอังกฤษนะเข้าไปใน Cat นี้ได้นะฮะได้ยินว่านะครับแอปนี้นะ วี เจ น่ารักน่ารักเนี่ยเยอะมากนะครับทุกคนที่มีความสามารถเก่งๆ taste เก๋ๆ taste เท่ๆ taste ดูดีนะครับเยอะมากแบบนี้นะฮะต้องจัดแน่นอนเรามาลองแกล้งพูดภาษาอังกฤษสำเนียงมาลายูกันนะทุกคนว่าจะเป็นยังไง
เขาจะเข้าใจหรือเปล่า
คุณเขาจะเข้าใจหรือเปล่าตื่นเต้นคุณตื่นเต้นวะ โอเคทุกคนโอเคทุกคนตอนนี้เราเข้ามาในแอปแล้วนะฮะนี่มีน้องๆ วี เจ นะฮะโอ้ยหน้าตาคล้ายผมเพอะทุกคนเข้ามาใน <laughs> เฮ้ยแต่ละคนหน้าตาคล้ายผมอะทุกคนโอเคทุกคนตอนนี้นะฮะเราเข้ามาแล้วนะฮะทุกคนนี่น้องคนแรกคนนี้ชื่อ พบพีเดี๋ยวผม ผมผม เฮ้ยสติ๊กเกอร์ผมไป <laughs> มันคืออะไร สติ๊กเกอร์ผมไปทุกคนสวัสดีครับชื่ออะไรครับเดี๋ยวผมลองลองถามนะสวัสดีครับสวัสดีครับ เป็นไง
ดาดาไปสมัครแอปด้วยดีกว่า
สิบสี่ล้าน user สิบสี่ล้านคนเลยเหรอ
คุณดีนะฮะคุณดีทำอะไร
นี่คุณดีน
คุณดี
คุณดีน
No no no
คุณดีนทุกคนเขาเรียกชื่อผมทุกคน ชื่ออะไรครับ
ภาษาอังกฤษสิ English
เดี๋ยว What's up bro
กินข้าวกันยังคุณดีนกินข้าวยังครับ
กินแล้วครับกินแล้วครับเขาถามผม
อ้าวหมายถึงไม่ใช่
You know chicken breast?
ขอดูเอวหวานเลยครับดูเอวสวัสดีทุกคนนะฮะคั่วกลิ้งกับ
<laughs> นี่พูดภาษาอังกฤษนะนี่ category category อังกฤษนะฮะทุกคน
แกงจืด เมื่อตอนเย็นมีกินด้วยไปสวัสดี
นี่ได้ไหม
What's up bro What your name?
ครับปัน ด้าสวัสดีครับสวัสดีครับ
What's your name?
ดูนะ
What's up bro? What's up? What's your name? What's up? What's up? My name is my name is P ครับ
ที
สวัสดีพี่พี
Habibi dah makan tak?
เออดีน
Habibi dah
เอาเอว
มามาทุกภาษาแล้ว
makan bro? เขาข้ามผมอ่ะ
ฮาบิบีภาษาอะไรอ่ะ
พี่ ทำไมน้องทีข้าม
ฮาบิบีเป็นภาษาเขาเรียกอะไรอ่ะ
บักดิน ดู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 
ตะวันออกกลางปะ
ตะวันออกกลางป่ะก็บอก
หรือว่า
หรือว่า
ฮาบีบีฮาบีบี
ฮาบิบี So where you from ดีน
I'm from somewhere Habibi.
I'm from somewhere Habibi. Habibi is mean darling, right?
Darling อ่ะ
I think I just remember I just remember
สนุกนะ เดี๋ยวไปแอบเล่นอยู่คนเดียวนะ
เดี๋ยวผมลองลองลอง ส่งสติกเกอร์ก่อนนะ
I think somewhere around
Hi ก่อนนะ
อายุ
Middle East. <laughs> Hi ครับ
ไอ้ยะ
Thank you for sticker นะครับ Thank you for hi
Hi ครับ
ครับพี่ผมเนี่ยตวงติงพี่
เดี๋ยวผมจะลองนะ
สวัสดีครับสวัสดีน้องเอ็มนะฮะอาหรับปะเออ
เดี๋ยวผมจะลองส่งนะซุปเปอร์คาร์ไปทุกคน
I think it's
ซุปเปอร์คาร์ เนี่ยราคาหนึ่งพันเหรียญใช่ไหมนัสมี
like we we สวัสดีพี่เอ็มเอ้ยมา มาสวัสดีครับโอ้ยใครบ้างเนี่ย
ดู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  ดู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 
เอ้ยขอบคุณนะคะ
ได้ได้ได้เออ
Thank you so much for super
เป็นไงผมกดไปแล้วนะ
In this
แล้วก็มันจะมีสติกเกอร์ที่เราต้องซื้อนะทุกคน
นะฮะ เออสวัสดี
แล้วก็เราอยากจะสนับสนุนวี
<laughs> ชิน same me เหรอ Right?
เจคนไหนเราก็กดไปมันจะมีทั้ง
Yes,
แบบถูกยันแบบแพงอ่ะ
same of you because
เมื่อกี้ผมส่งซุปเปอร์คาร์ไป
you know you know why why I you can call me Shin.
นะพันหนึ่งนะ ผมส่งสามพันกันนะ
You wanna you wanna
ส่งจรวดไปเหรอ
you wanna call and talk with me?
ดูดู ดูดู ดูดู
Oh my god.
บุ้ม
เอ้ยขอบคุณครับ
เฮ้ยกันลีเว้ย นี่เขาโทรมาเขาโทรมาเขาโทรมาทุกคนเขาโทรมา
ใครอ่ะ คนนี้เหรอ
น้องพีไงทุกคนเดี๋ยวลองนะบิสมิลลาห์
โอ้
Hi Hi brother.
ลองใหม่ Hi.
How are you?
Hi. I'm doing great. How are you?
Oh, it's been a long time. You know, you know, uh, I'm from, uh, I'm from near you.
เกินไป
What, what, uh, what is your favorite food?
Actually, I I like I I like Japanese food.
I also like Japanese. You know, wasabi, wasabi, wasabi. So nice. <laughs> You know,
Wasabi so nice. Do you like do you like wasabi?
ขึ้นจมูก
spicy and you know, night uh, up idong. You know, <laughs> up idong, spicy night idong.
Abidong? What what is abidong?
You know, I like uh, I like chicken breast. You know, you know chicken breast.
Huh? Chick chick
Chicken breast. You know, chicken breast.
chicken
No, no, no. It's uh, it's chicken breast. P P, I, I will give you uh, I will give you stars. You know, castle, castle.
Castle. Oh, thank you so much.
You funny lah. Terima kasih P. Jumpa lagi. ตอนนี้นะฮะเราเราเข้ามาดูน้องเอ็ดดี้นะฮะเอ่อหน้าคล้ายผมคนนี้
โอ้ยชื่อเอ็ดดี้เอ็ดดี้ผีน่ารัก
เอ็ดดี้นะฮะ
อาย
ไอ้ยา
ุ
เอ็ดดี้หน้าคล้ายผมนี่
ไม่ใช่นะแต่ผมนะ
อุ้ยสวัสดีพี่ดีนครับ
นี่สวัสดีพี่เอ็ดดี้
ครับ
เขาเรียกชื่อผม Hi bro โอเคไปแล้วทุกคน
Hi, where you from? Where you from?
Where you from? I'm
Is that your name?
Is that your name, Dean? Yes, that's my name.
Yes, that's my name, Habibi. Oh, is that your name, Habibi?
Yeah, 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 yeah.
เอ๊ะ
Is that your name, Habibi? Habibi ايش بيطلع؟ พูดสำเนียงอาหรับไหม How are you, brother? แบบนั้นนะเอาไหม
ดากลับไปโหลดบ้างวะ
เดี๋ยวเรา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 ขอส่งสติ๊กเกอร์นะ ส่งไปดูเขาจะว่าไงทุกคน
Oh, thank you so much for the cake. Thank you so much. This is my first cake for today.
Whoa! First cake for today. I give another cake. I give another cake.
Hello.
Another cake.
Oh,
<laughs>
thank you so much, Mister Dean.
Mister Dean.
Okay, I'll I'll call.
เดี๋ยวเราจะคุยกับเขานะเห็นหน้านะทุกคน
เขาส่งมาแล้ว
ผมกดแล้วนะ ผมกดแล้วนะ
เกิน
Hi brother.
Hi, brother. Where you from?
What?
Can I ask you a question?
Uh, where am I from? I'm uh, I'm from near Thailand. You know Thailand?
Oh, near Thailand. Where, where, where?
I'm from uh, I'm from Klate. You know Klate?
Galate?
Yeah.
Uh, actually,
I'm from
again?
I'm from Klate.
Galate. I haven't heard it before.
Uh, uh yo you uh, what is your what is your name?
My name is Eddie. You can call me Ed.
Eddie. Eddie. You know, you ask my name, please.
What, what, wait, what is your name?
Uh, you uh, you ask my name. You like me? <laughs> You like me, eh?
Yeah, I like you a lot. So much.
You like me a lot. I like you too, brother. What is your favorite drink?
Coca-Cola.
Oh, you like Coca-Cola. Cola tu sweet tak? Sweet tak cola? Cola tu sweet kan? Cola zero. Cola zero ku cola ori.
Uh, original. Prefer, I prefer original.
Oh, you like original? Yeah.
Is that your YouTuber?
I'm a YouTuber. Ah, I close my camera, please. <laughs> You know me.
I thought I know you.
You know me. How can you know me?
Yeah, I can find in social.
Ah, you watch my video. Tak boleh tak. Macam ni, macam macam sedap ni.
Yeah.
You know, I, I give you a car.
Oh, thank you so much for the superstar, big brother.
Oh. Oh.
Thank you.
โอ้ไม่หนุกเลยอ่ะ รู้จัก
หนีแล้วหนี
สวัสดีครับ สวัสดี โอ้ขอโทษด้วยนะครับเอ็ดดี้ที่แกล้งนะฮะอ๋อ
สวัสดีครับพี่
โอ้โหเอ็ดดี้ให้สิบเลยอ่ะ
น็อกน็อก
เอ็ดดี้เอ็ดดี้พูดภาษาอังกฤษเก่งมากนะฮะ
ขอบคุณครับพี่จริงเหรอผมยังไม่เชื่อตัวเองเลยนะ
ใคร <laughs> ปั้นนะเอ็ดดี้ อ๋อเอ็ดดี้ไม่เอ็ดดี้ไม่โกรธพี่นะพี่หยอกเล่นนะ
ไม่โกรธครับไม่โกรธครับสังสรรค์นี่อ่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เออเดี๋ยวพี่ให้แคสโซ่ไปเลย
อุ้ย
เฮ้ย เฮ้ยเป็นไง โอ้ยภาษานี่แพงนะ
ซื้อบ้านให้เลย
รู้ว่าพี่ต้องขโมยขโมยตังตังแฟนพี่อ่ะเพื่อมาส่งให้น้องอ่ะ Thank you very much. Thank you very much. I like you. น้องบุ๊กทุกคน Hi ดีน ทุกคนครับ เดี๋ยวผมจะลองเล่นกับน้องคนนี้นะ โอเค ดูดูดู
โจโจ้เด็กขา
ดูดู
Oh bro, oh thank you Dean, oh thank you bro. <laughs>
ให้จรวดเลย
ให้จรวดให้จรวดให้จรวด
Dude bro, oh my god bro.
<laughs> Oh my God, bro.
Oh
You want car? You want car? I give you uh B M W.
but uh you you don't
ลองโทรนะ I give you a car first.
yeah can I can I call call you?
Acha acha wati mung bate.
What? Can speak your English?
Speak English, you speak tak?
What?
You speak English tak?
What is speaking? Yes, yes, bro.
You speak English. Where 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 you from, brother?
I'm from Thailand. Where you from?
Uh, I'm from far away.
Uh, I guess your your name is Dean, right?
Yeah, my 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 name. Um, uh, my friend call me Mak Roding. My breakfast na nasi kabu. Acik acik uh, karok tu. Minum teh susu.
Uh, this this is English uh, writing, right?
Yeah, eh, English lah English. What what country you go?
It's not about your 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 question,
Uh, you you pening lah.
แบบนี้
You know I like you. I'm a guy, but I like you. What is your name? What is your name again?
Uh, my name is Book.
Book. Okay, book book hotel ke?
Yeah.
Book buku ke book surat ke book putih?
Yeah.
Book gapo? You you tell me book gapo? My mother call me
Yes.
handsome.
Oh, bro.
What is what is funny though?
Yeah, yeah, yeah. No, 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 no. I, I'm not funny, but
<laughs>
but uh,
No, I, I, I joking, joking. I'm joking. I, I don't. You know, can I can you sing? Uh, can you sing uh with me?
yeah, yeah, yeah. I can. Yeah,
Okay.
I can.
Okay, I I, I sing, you sing, you follow me. Okay? Budak learning tak supa mula.
ตาลาดิงโนตุลา อูตอ
Okey, okey, okey. Okey dah. Kucar dah kalau ni. <laughs> Sak sak sak. Uh, budak learning tak supa mula.
มูซาลาติงบาตุตา
Pusok-pusok penama pula dah. Eh. Sorry, sorry, sorry. Uh, I give you, I give you cake. Okay? Sorry, sorry.
Sorry ในลอ รี่
Oh, thank you, bro.
Okay, I give you cake. You don't angry me ah.
Oh,
Thank you, thank you. I give you a car so you don't angry with me.
no, okay. I'm not angry. I'm actually I'm not.
Ah, uh, you don't angry. Good night lah, tidur lah.
<laughs> Bro, thank you, thank you so much.
Okay.
Come, come to my life.
Okay, you sleep, you sleep. Dream uh, about me. Yeah. Dream about me. Uh, give you B M W. Bye bye, bye bye. Okay, okay, maaf lah.
Bye bye.
I give you a cake one more. I go. I don't want you to be angry.
Thank you.
น่ารักนะ
อ่านี่คือภาษาอังกฤษละตินนะฮะ
ภาษาอังกฤษลาติน
เป็น accent แบบว่าฟังฟังยากมากเว้ยเออ
ฟังยากมากเว้ย
แล้วคุณเป็นคน
โอเคทุกคนสำหรับคลิปนี้นะฮะผมว่าผมน่าจะสมัครเป็น วี เจ มั่งนะในใน วี บี ถ้าเขาให้นะผมจะลองสมัครดูนะผมจะลองไลฟ์เฮ้ยได้ตังค์นะได้ตังค์หลาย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 เหรียญเมื่อกี้นะผมให้ไปหลายหมื่นอะเรียบร้อยแล้วนะครับทุกคนผมจะบอกว่าเหมือนได้เจอเพื่อนใหม่เลยนะครับทุกคนคือเราเจอน้องๆเขาเมื่อกี้นะสนุกมากนะบางคนก็จำผมได้บางคนก็จำผมไม่ได้โคตรมันอะทุกคนนี่ดีนะครับทุกคนผมเนี่ยเติมเงินมาแน่นๆเลยนะครับทุกคนเลยได้ส่งสติกเกอร์แบบจุกๆเลยนะเล่นสนุกขึ้นเยอะเลยนะฮะใครสนใจอยากจะลองโหลดได้ยี่คุณอยากลองโหลดปะ
ตลกดี อยาก
สนุกนะ
สาวๆป่ะ
เฮ้ยไม่ไม่เอาไม่เอาสาวๆไม่เอาไม่เอาเมียผมตบเลยนะ ใครสนใจอยากลองดาวน์โหลดได้นะครับทุกคนทั้ง Android iOS แล้วก็ Huawei Gallery ดาวน์โหลดเสร็จปุ๊บก็สามารถสมัครผ่าน Facebook Twitter Google Account แล้วก็ Apple Account ได้เลยนะครับใครอยากจะสมัครมาเล่นมาชิลๆมาเจอเพื่อนหรืออยากจะฝึกภาษานะครับก็สามารถสมัครมาเล่นกันได้เลยนะครับทุกคนสำหรับคลิปนี้โชคดีกันครับ <laughs> กันไป